บอสครับ ลูกค้าเอาฝาปิดท้ายลัมโบกินี่มาผสมสีเทาครับ
เฮ้ยลัมโบกินี่เลยเหรอวะ นี่ตรงไหนของมันเนี่ย
ฝาปิดท้ายกระบะครับ
อ้าวลัมโบกินี่มีรถกระบะเหรอ
โอ้ขอโทษครับฝาปิดท้ายกระบะอีซูซูครับเอามาผสมสีเทาแลมโบครับ
กูก็นึกว่าเอาลัมโบกินี่มาผสมแหมไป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 รอข้างนอกเลย เฮ้ยเฮ้ยเป้าตากูตากู
ขอโทษครับบอส
ห้ามเลยผมแต่มาแต่เรื่องเลยไปไปไป
เฮ้ยเข้าเป้าตาเลยหาเอ้ย เฮ้ย ปืนกูขอโทษครับ
ผมโยนกระป๋องก็ไม่ค้นสีเท่ๆแบบเก่าปะครับ
โอ้ พอเธอพอเจ็บเบ้าหน้าเจ็บมือไปหมดนะวางธรรมดาพอวาง
สบอโอเคครับได้ครับ
แหม่ลูกน้องแต่ละตัวเห็นแล้วน้ำตาจะไหลรักลูกพี่สุดๆมาดูรายละเอียดสีกันตัวนี้จะเป็นสีเทานมของ Isuzu นะชื่อสี islaygery นะฮะเป็นสีเทานมมีมุกมีเกล็ดเมทัลลิกผสมด้วยครับไม่ใช่เทาลัมโบนะมันคือเทา Isuzu เรามาผสมสีนี้กันครับผมไปครับ ครับเติมสีดำไปก่อนแล้วอันดับแรก ตามด้วยขาว มุกขาวครับ มุกฟ้า มีมุกชมพูด้วยตัวนี้ เหมือนกันหน่อยครับ มีเกล็ดบอลด้วยครับตัวนี้เป็นบอลประกาย มุกโอปอครับให้ราคาดูนวลๆนิดๆ ตัวปรับความประกายของมุกครับ ที่ขาดไม่ได้เลยคือตัวกาวตัวไบเดอร์ อ่ะเดี๋ยวเราไปอัดสเปรย์แล้วมาพ่นกันครับผมไปฮะ อัดมาเรียบร้อยแล้วครับก่อนจะพ่นเขย่าฮะเขย่าหน่อย